การเดินทางในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าพี่ๆตำรวจมาตั้งด่านนะครับเรื่องของการตรวจเมาแล้วขับสุดท้ายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับแต่มีเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เลยนะครับทางภาคใต้ตำรวจก็ตั้งด่านตามปกติแต่มีภาพชายในคลิปที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกับไม่พอใจการทำหน้าที่ของตำรวจแถมยังสอนตำรวจอีกด้วยไปดูคลิปนี้กันครับ
ค่ะ
ตักเตือนช่วงนี้ ช่วงอื่นเราค่อยว่ากันเออแต่ช่วงนี้มันช่วงนี้เขาเดินทางใช้รถใช้ถนนเยอะเลย เราตั้งกันเหมือนตักเตือนเข้าไปแค่นั้นน่ะมันว่าเออนะด้วยความห่วงใยนะเป็นภาพที่ดีกับเราเจ้าที่ตำรวจเนี่ยด่ากันอยู่แล้วตำรวจทั้งประเทศไทยไม่เห็นเหรอตั้งดุงตั้งด่านจะเก็บสวยเก็บอะไรกันหรือเปล่า มันเป็นคดีอยู่ตอนนี้มันยังแรงๆกันอยู่เบาไว้ก่อนอย่าเพิ่งตรงนี้เน้นการบริการ เน้นการสร้างสรรค์ให้เกิดความคิดที่ดีต่อภาพพจน์ของเราบอกด้วยว่าผู้ว่าวันนี้เป็นสะท้อนถึงผู้การไปด้วยเลย
นี่ครับเสียงชายในคลิปเนี่ยถูกระบุว่านี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดครับแล้วเหมือนตักเตือนเหมือนสอนตำรวจที่มาตั้งด่านนะครับวันนี้ด้วยความห่วงใยนะด้วยภาพพจน์นะแล้วยิ่งตำรวจเหมือนกับว่ามีต้นทุนต่ำอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เรื่องตั้งด่านเรื่องสวยนะก็เป็นประเด็นเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลเสียงแตกครับมีทั้งที่คนเห็นด้วยว่าเออก็จริงนะตำรวจไม่ควรจะมาเข้มงวดกันในช่วงเวลานี้ช่วงปีใหม่แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่เห็นด้วยกับผู้ว่าท่านนี้เพราะรู้ดีว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วถ้าคนไทยไม่มีบทลงโทษอะไรเลยก็ไม่เข็ดหลาบไม่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญซึ่งหลังจากคลิปนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนี้เนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะครับก็ปฏิเสธที่จะชี้แจงยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ
นักข่าวเองพยายามที่จะติดต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าท่านก็ยังเงียบอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะช่วงไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนี่ยแต่ละจังหวัดเขาจะต้องมีการตั้งด่านตรวจเนาะ
ครับ
ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะตำรวจที่นี่ที่เขาต้องทำงานคุณผู้ชมคะตรงนี้จริงๆแล้วเป็นด่านตรวจที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ปรากฏว่าเช้าวันนี้ตำรวจก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องเหมือนเดิมเท่าที่มีการพูดคุยกับตำรวจในพื้นที่ที่เขาทำงานอยู่เขาก็ยอมรับว่าเขารู้สึกเสียใจ แต่ยืนยันค่ะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างจุดนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในจุดสำคัญก่อนที่จะเข้าตัวเมืองพัทลุงที่ระบุอยู่ในแผนว่าต้องมีการกวดขันวินัยจราจรเป็นกรณีพิเศษและการตั้งด่านตรวจนะคะก็ไม่ได้มีแค่เรื่องกวดขันวินัยจราจรอย่างเดียวเท่านั้นยังเป็นจุดที่ให้บริการพี่น้องประชาชนให้คำแนะนำแล้วก็คอยช่วยเหลือประชาชนครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเลยค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ข้อมูลว่าได้รับรายงานและให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรวจสอบและก็รายงานข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วนะครับและก็ย้ำว่าในช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่มีสถิติการเดินทางและเกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดในรอบปีการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรก็เพื่อลดอุบัติเหตุลดความสูญเสียบนท้องถนนเน้นการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะก็ยืนยันว่าตำรวจก็ทำไปตามหน้าที่สุดท้ายแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ